สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะทุกวันจันทร์เวลา 4 โมงเย็นเศษๆนะคะ สอนมันนั่งรอคุณผู้ชมอยู่ที่ช่อง 5 กดหมายเลข1ค่ะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆนะคะ สนุกได้สาระมาฝากมากมายสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะเลย ไปชมกันก่อนในช่วงแรกผู้หญิงอัปเดตค่ะ ช่วงผู้หญิงอัปเดตนะคะ เราจะมาอัปเดตของชีวิตผู้หญิงที่มีสีสันในชีวิตน่าสนใจค่ะ ทุกสัปดาห์สลับผลัดเปลี่ยนกันไปนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาอัปเดตชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นทั้งนักแสดง เป็นทั้งนางงาม และเป็นทั้งเชฟด้วยจนได้ฉายามาว่าเชฟนางงามนะคะ ทายกันออกไหมคะว่าคือใคร คุณส้มชนาการนั่นเองค่ะ ซึ่งเธอเนี่ยไปเรียนทางด้านของการทำอาหารมาจากสถาบันกอร์ดองเบลอนะคะ จบมาปุ๊บเนี่ยมาทำอาหารเป็นขนมไทยเป็นหลากหลายรูปแบบที่หน้าตาสวยไม่แพ้ตัวเธอเองเลยนะคะ เดี๋ยวเราตามไปคุยกับเธอเลยค่ะ ไปถึงที่ร้านของเธอเลยว่าตอนนี้เนี่ยขายดีขนาดไหนและมีที่มายังไงค่ะ
ก็ต้องขอบคุณฉายานี้นะคะ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านที่ให้ฉายานี้อาจจะเพราะว่า 1. เราเป็นเชฟ 2. เราเป็นนางงาม เป็น คำพ่วงท้ายที่มันน่ารักมาก เพราะว่ามันเป็นคำที่หลาย ๆ คนตั้งฉายาให้ค่ะ ทำไมถึงเรียนทำอาหารจริงจังเนี่ยต้องบอกว่าเรามองถึงอนาคตข้างหน้านะคะ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าในวงการบันเทิงของเราเองเนี่ย ส่วนหนึ่งเราอาจจะไม่ได้อยู่ในระยะยาวกับอาชีพตรงนี้ เราก็เลยมีการวางแผนอนาคตว่าเราจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง จะต้องเป็นสิ่งที่เราถนัดและรักและทำได้ดี แล้วเราก็มองแล้วว่าสิ่งนี้คืออาหารขนมเนี่ยเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ดี เพราะเรารู้ว่าเราถนัดด้านนี้และเรารักที่จะทำเพราะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรามีความรักในสิ่งสิ่งนั้น เราจะทำสิ่งสิ่งนั้นได้ดีค่ะ ขนมของส้มเนี่ยโดยปกติเราตั้งคอนเซ็ปต์ไว้ว่า 1. อันดับแรกขนมเราต้องหน้าตาสวย ขนมไทยต่างๆเนี่ยมีมาตั้งแต่โบราณดั้งเดิมอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราเอามา create รูปทรงใหม่ เช่น ขนมเปียกปูนนะคะ ก็ทำให้มันเป็นคำเล็กๆ บางๆ นุ่มๆ แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยน texture มันนิดหน่อยเปลี่ยนรสชาติให้มันเข้ากับยุคสมัยถ้าเทียบง่ายๆก็เป็นขนมไทยประยุกต์หรือขนมไทยฟิวชั่นให้มันดูแบบ หน้าตาน่ารักดูทันสมัยแล้วก็ถูกใจวัยรุ่นบ้างในบางกลุ่มซึ่งก็ได้ผลตอบรับที่ค่อนข้างดีนะคะถ้าเป็น signature ของร้านขนมที่ขายดีสุดๆก็คือขนมเปียกปูนตัวที่2ตามมาก็คือโรเครฟข้าวเหนียวมะม่วงตัวที่3ต่อมาก็เป็นบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนนะคะแล้วก็ตัวที่4ก็คือขนมต้มนะคะแล้วก็ตัวที่5คือข้าวเหนียวแก้วซึ่งบ้านส้มขนมสวยตอนนี้เรามีลายขนมประมาณ20กว่าชนิดค่ะ คือบ้านส้มขนมสวยเนี่ยเราเริ่มมาจาก Delivery ค่ะแล้วการทำ Delivery เนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายสักเท่าไหร่ แต่เราก็เรียนรู้เราทำมาเรามีการเรียนรู้ว่าเราจะต้องผลิตขนมตอนไหนเราจะต้องเริ่มส่งยังไงเราจะต้องดีลกับลูกค้ายังไงและขนมไปถึงลูกค้าจะต้องสภาพอย่างไรหน้าตาเป็นยังไงถ้าเกิดมีปัญหาเราจะต้องตอบลูกค้ายังไงเราต้องบอกว่าที่เราอยู่ใน Delivery ได้ขนาดนี้เพราะ เรามีคำตอบให้ลูกค้าในทุกคำถามเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามีคำตอบลูกค้าจะมีความมั่นใจทันที ก็ถ้าเป็น Delivery สามารถติดต่อได้ที่ไลน์เชฟส้มเลยนะคะจะเป็นขนาดใหญ่นะคะสำหรับ Delivery แต่ถ้าท่านใดรู้สึกว่าโอ้มันใหญ่ไปให้แวะมาที่หน้าร้านค่ะร้านบ้านส้มขนมสวยสาขานวลจันทร์ซอย56ค่ะแวะมาดูได้เลยเรามีขนมทุกชนิดให้เลือกสรรนะคะและเราเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ค่ะพี่สอนคะว่างวันไหนแวะมานะคะโทรมาก่อนค่ะเดี๋ยวส้มมารอที่ร้านนะคะมาชิมขนมอีกเยอะแยะที่พี่ยังไม่ได้ชิมเลยค่ะ
ตัวไม่ได้ไปแต่ก็แอบซื้อมาทานเหมือนกันนะคะ จะบอกว่าขนมในร้านของคุณส้มเนี่ย สิ่งที่สอนชอบที่สุดเป็นของโปรดเลยคือขนมลำดวนนี่แหละค่ะ เพราะว่าทานเข้าไปเนี่ยคุณผู้ชมคะป่นอยู่ในปากแบบนิ่มเป็นผงอร่อยมากๆ แล้วก็หอมจริงๆ ถ้ามีโอกาสลองแวะไปชิมกันนะคะ ส่วนช่วงหน้านะคะ ผู้หญิงเต็มร้อยมีเรื่องราวแบบเต็มร้อยมาฝากกันค่ะ
สนับสนุนช่วงโดย ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น โรงพยาบาลเจ้าพระยา สุขภาพของคุณมั่นใจได้ไม่ต้องรอถึงเช้า โทร 028847000